สบายดีพี่น้องป้องปายสบายดีทุกๆคนเนาะจ้ะ มื้อนี้อยู่มุมหลังบ้านนะคะ อยู่มุมหลังบ้านเนาะ คือ <laughs> ธรรมชาติ ธรรมชาติสวยงามพี่น้อง มื้อนี้คือ อืม จะมาทำสวนนิดๆหน่อยๆเนาะ จะมาทำสวนนิดๆหน่อยๆ คนเรานี่ก็แปลกนะคะทุกคน แปลกที่ตอนที่เราแบบ ตอนอายุ แบบ สิบสองนะคะ สิบสองถึงยี่สิบเนาะ ก็ร่างกายก็จะแบบ มีความเต่งตึง มีความเต่งตึง มีแบบความ แบบเนื้อหนังเนาะ เนื้อหนังจะไม่เหี่ยวย่น แบบว่า มัน มันมีความ ความซุ่ม ซุ่มซื่นเนาะ เสียงยนต์กะ ขอโทษนะคะ เสียงยนต์ทำอะไรไม่ได้กับ กับยนต์นะคะ <laughs> คือพอแก่ๆมาเนาะ พอแก่ๆเฒ่าๆมาแล้วก็แบบเนื้อหนังก็ จะมีความแตกเนาะพี่น้อง ความแตก ความเหี่ยว ความหยังแบบซี้เนาะ แตกก็บ่แม่นแตกบ่อนอื่นเด้อพี่น้อง สิเอาให้เบิ่งบ่อน บ่อนที่มันแตกเนาะพี่น้อง แตกก็แตกหม้องก้นมันแหมพี่น้อง แตกอยู่ก้น สิเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ว่า ตอน ตอนหนุ่มน้อยสิ <laughs> แบบ ตอนหนุ่มน้อยสิแบบเต่งตึงแบบใดเนาะ แบบเฒ่ามาแบบพอแบบ พอมันได้ความหวาน ความ ความ ความหวาน ความแก่ ความที่ว่าแบบกินแล้วแบบ แบบตอนกินแล้วแบบมันพอดีหวาน แบบพอดีแบบลงตัวอิหยังแบบซี้เนาะ เราบ่จำเป็นต้อง มันก็เลยแบบ <laughs> มันแตกไหมพี่น้อง อันก้นมันแตกพี่น้อง ก้นมันแตก อันหวึ่งสิเอาก้นให้เบิ่งเด้อ ไปเบิ่งนำกัน ไปเบิ่งนำกันว่ามันสิ ว่ามันสิแตกหม้องใดนะพี่น้อง ว่ามันสิแตกหม้องใดแล้วมันแม่นหยังเด้อ ไป ไปเบิ่งนำกัน นี่พี่น้องนี่เห็นบ่ ตอนเพิ่นยังน้อยเนาะ ตอนนี้ก็ยังเต่งยังตึงพี่น้องบีบกันแน่นๆเนาะ บีบกันแน่นๆเลยจ้ะ เห็นบ่ มักเดื่อนะจ๊ะ มักเดื่อฝรั่งเนาะ มักเดื่อฝรั่ง ข้อยก็บ่ได้เอาไปกินกับอันน้ำปลาแดก ลองเบิ่ง เออ เห็นบ่ ตอนมันยังน้อยยังหนุ่มมันก็เนื้อหนังมันก็โอเคนะจ๊ะ แบบเต่งตึงเนาะ พอเฒ่ามาเด้อบัดนี้พี่น้อง เห็นบ่ความเฒ่า ก้นแตกเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ ก้นแตกก้นแยะเลยเนาะ เป็นหูจึงปึง <laughs> ก้นก็แตกแตกพี่น้องเบิ่ง ก้นแตก เห็นบ่เนาะความแตกต่าง คนก็จงคนก็คงจะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง โอ้ยแตกคักบ่แบบนี้พี่น้องเห็นบ่ ผัดใหญ่มา พอดีกินพี่น้องแบบนี้จะหวานหวาน จะออกหวานหวานถ้าถ้าไผมักแบบอืม ถ้า ถ้าไผมักกินเนาะหมักเดื่อแต่หวึ่งบ่มักเพราะว่ามันหวานโพดแหน่เผิ้งก็จนมาตอม มันหวานแฮงนะพี่น้อง นกแก้วนี่จะมาจาก สวนสัตว์เมลเบิร์นเด้อพี่น้อง เพราะว่านกแก้วนี่อยู่สวนสัตว์เมลเบิร์นตอนเช้าเขาจะ เขาเขาจะเกลือเขาจะเอาน้ำหวาน เอา หมากไม้ให้เขากินเนาะตอนเช้า แล้วก็จะบ่ได้ขังในกรงเนาะนกแก้วพวกนี้เพราะว่า อยู่ต่างประเทศถ้าว่าเราทำลายสัตว์อีหยังคือกะคือ มีผลข้างเคียง ส่ำกับ อยากว่าฆ่าคนคนหนึ่งเนาะ ก็เลยฉะนั้นแหละอยู่ต่างประเทศบ่มีไผคิดอยากจะ ทำลายสัตว์นะจ๊ะ เพราะว่ามีโทษหนัก งามงาม นกแก้วเพิ่นพากันออกมากินตอนเช้าไหมพี่น้อง มากินหมักเดื่อสุกแต่ว่าหวึ่งบ่ค่อยสิได้กินเบิ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งอยู่เทิงเนาะเนี่ย บินไปหากันละ แหมกินแล้วแล้วก็ขี้ ไปหากัน อีกตัวก็กินอยู่โน่น ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่มาดู ก้นแตกด้วยกันนะคะก้นแตกก้นแหยะก็คือก้นหมักเดื่อนี่แหละจ้า คือแตกคักแตกแน่เนาะพี่น้องขอบคุณมากนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นที่ ตลกให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะคะคือ ก้นหมักเดื่อแตก ตูดหมักเดื่อแหยะไหมพี่น้องขอบคุณมากค่ะ กกหมากเดื่อนี่คนอิตาลีหรือว่าคนกรีกเขาชอบกินนะคะทุกคน เป็นอาหารของการขับไล่สารตกค้างในในท้องเนาะจ้ะ ใครที่เป็นท้องผูกต้องกินหมากเดื่อนี่นะจ๊ะ ตื่นเช้ามานี่ก็จะโล่งท้องเลยนะคะ